สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Bulbshare นะครับอ่ะแอปตัวนี้เนี่ยก็เปิดมาค่อนข้างนานนะครับแต่ว่ามียอดดาวน์โหลดมากอ่าน้อยมากนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ยอดดาวน์โหลดแค่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าครั้งนะครับ อ่ะเปิดมาตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมปี หกสิบ นะครับก็ ห้า ปีกว่านะ อ่ะในส่วนของแอปนี้ถ้าจะสมัครก็คือ คุณต้องมีบัญชีที่ตรงกับ Paypal นะครับเพราะว่าถ้าคุณสมัครเป็น Facebook เอ่อ Facebook ตรงนั้นเนี่ยอ่ามันต้องตรงกับ Paypal นะ เพราะเวลาโอนเงินเข้าเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่ายังไงอะ แล้วเงินมันจะไม่เข้านะครับถ้าเราอิน Facebook อ่ะก็สามารถทำได้ แต่ว่าคุณต้องมีเป็นบัญชี Paypal เนี่ยตรงกันด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้ อ่ะซึ่ง วิธีการสมัครเราก็คลิกเข้าตรงนี้นะครับ อ่า Create Bulbshare Account นะครับ ตัวนี้ เครื่องหนึ่งสมัครได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ไม่งั้นโดนแบนนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งอีกเครื่องหนึ่งนะผมเปิดไปแล้วก็สมัคร ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะตั้งค่า ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร ในบัญชีตั้งค่าให้มันโอนไปอีกเป็น Paypal อีกอันนึงได้นะครับ แต่ว่ามันเปล่าเลยนะครับ มันจะโอนเข้าบัญชีที่เราสมัครโดยตรงนะ อ่ะซึ่งตัวนี้อ่ะผมก็ ก็คือไม่ได้เงินเข้านะครับ เราต้องไปกดเคลมเพื่อจะจ่ายอีกอันนึง เพราะว่าบัญชีมันไม่ตรงนะครับ อันนี้ต้องรับ อ่าก่อนวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด อันนี้เมษา ประมาณนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผมสมัครเมลตรงนะครับ แต่ว่าก็โดนแบนไปนะ เพราะว่ามันเป็นบัญชีเดียวกันนะครับ ในเครื่องเดียวกัน แต่ตัวนี้เนี่ยผมอัดคลิปก็คือจะเป็นอีกเครื่องหนึ่ง ก็จะเข้าเป็นหนึ่งปอนด์นะครับ จาก Bulbshare นะ ตัวนี้ใช้เวลาทำประมาณ ทำแบบสอบถามประมาณห้านาที แล้วก็หนึ่งชั่วโมงก็เงินเข้านะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเข้าดูในส่วนของแอปเลยนะครับ ก็สมัครนะ แล้วก็กรอกเมลแล้วก็มากรอกนะครับ ก็คือใส่ชื่อนะครับมีชื่อ มีเพศ เอ่อ มีอายุแล้วก็เพศนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะผมก็จะใส่ชื่อไปนะครับ อ่า add in นะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลพอ แล้วก็อายุ อ่ะผมก็ใส่อายุของผม อ่ะเพศนะครับ มันก็มีให้เลือกเยอะนะ อ่ะผมก็เลือกเพศชายแล้วกัน แล้วก็กด next ไปนะครับ เลือกอ่า country นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้างบนได้นะ อ่ะเลือกไทยนะครับ อ่ะก็เรียบร้อย เราอยู่จังหวัดไหน แล้วก็เลือกไปนะครับ city นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมเลือก อ่า Bangkok แล้วกันเนาะ อ่ะตัวนี้มันไม่ขึ้นให้เหรอ อ่ะขอเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นสกล อ่ะโอเค แล้วก็กดยอมรับนะครับตรงนี้ อ่ะ I have read นะครับ ก็คือมัน อ่ะเราอ่านข้อตกลงแล้วก็กด next ไปนะครับ อ่ะตัวนี้เราก็ติ๊กนะครับ อ่ะว่าเราสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับ อ่ะมีการแสดงมีอะไรต่างๆ เล่นเกม การเขียนนะครับ อ่าฟิล์มมีเดีย ตัวนี้มันก็จะมีมาให้นะ อ่าพวกทำแบบสอบถามนะครับ แต่บางอันเหมือนเขาจะให้ถ่ายรูปด้วยนะ อ่ามีฟิตเนส อ่าวิทยาศาสตร์ แฟชั่น การเที่ยวนะครับ การอ่าน อ่าทำอาหาร แล้วก็บล็อก อ่าสปอร์ต อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็กด next ข้างบนไปนะครับ อ่ะกด get start นะครับสำหรับใครที่ เอ่อมี อ่ะ enter invite อ่ะตัวนี้มันต้องใส่โค้ด ซึ่งผมไม่มีโค้ด อ่ะเดี๋ยวเราก็กด อ่ะ get start ได้นะครับ เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวผมจะแปะข้างล่างไว้ให้นะครับ อ่า ไอ ดี ก่อนเนี่ยซึ่งผมกรอกไปแล้ว แล้วตัวนี้เนี่ยผมมาสมัครใหม่นะ อ่ะมันก็จะมีให้ทำครับ อ่ะตัวแรกที่เราทำก็คือจะเป็นพวกแชมพูนะครับ เนี่ยเราก็ติ๊กไป มันก็มีให้ทำตัวนี้สามตัวนะครับ อ่ะแชร์สิ่งที่เราชอบนะครับ อ่ะพวกงานอาร์ต อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเลือกแชมพูก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นเงินเข้านะ ซึ่งผมผมมี Paypal สองตัวนะครับ ก็ใช้เมลหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้จะใช้เป็นตัวหลักแล้ว เพราะว่าตัวอันนั้นโดนบล็อกไป อ่ะกดติ๊กไปนะครับ take part อ่ะแล้วก็เลือกแชมพูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนะ อาจจะใช้เวลาเดี๋ยวผมจับเวลาก่อน ตอนนี้อัดคลิปไปหกนาทีนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สามสี่ นาทีนะครับ อ่ะก็เลือกไป ก็กด next ข้างบนนะครับ มันจะขึ้นทีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Rejoice Pantene แล้วก็ Sunsilk นะครับ อ่ะ Dove Rejoice Sunsilk อ่ะ Pantene นะครับ อันนี้ที่แล้วแต่เราจะเลือกตัวไหนนะ แต่ว่าผมเลือกตัวที่ผมใช้นะครับ อ่าผมเลือกโอเค ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละ ตัวนี้เขาถามแพนทีน อ่ะใช้เป็นบางครั้ง ป้องกันผมร่วง กด next ไป Sunsilk อืมซันซิลมันผมตรงเลยเหรอ อ่ะ ก็เลือกไป แต่ผมเสีย อ่ะ โอเค ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เมื่อกี้สี่สิบแปด ห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ อืม อ่ะ โอเค กด next ไป อ่ะ กด next ผมตรง อ่ะ ตัวนี้เลือกได้ข้อเดียวนะครับ อ่ะ จากหกนาที อ่ะ ก็ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับ นี่ก็ใกล้เสร็จละ